โอ้ ขึ้นเถอะแม่ รถแม่
บ่
เอ้า
ข่อยเครียดแฮง
เอ้า มันเครียดอีหยัง
ข่อยบอกเจ้าแล้วแม่นบ่ ว่าเจ้าอย่าไปทางเส้นนั้น ทางเส้นนั้น ไปแล้วก็ไปผ่านหน้าบ้านผู้สาวเก่าเจ้า ไปเหลียวเบิ่งแล้วก็ยิ้มอยู่หั่นล่ะ จักสิยิ้มอีหยังกะด้อกะเดี้ยแท้บุ โอ้ย ข่อยเครียดคักเครียดแน่
มันก็เรื่องโดนแล้ว มันก็บ่ได้คุยกันโดนแล้ว เจ้าจะเอามาคิดเฮ็ดหยัง
เอาอีหยังบ่คิดจั่งใด พี่ขี่ผ่านหน้าบ้านกันทุกมื้อ เห็นกันทุกมื้อ มันสิผ่านมาโดนได้จั่งใด
โอ้ย เห็นซุมื้ออยู่ ก็สิไปเครียดไปอีหยังกะด้อกะเดี้ย ให้ภาษายิ้มซื่อๆ นั่นน่ะ เออ
บ่ ข่อยบ่ไปดอก จั่งใดข่อยก็บ่ไป ข่อยบ่ขึ้น
เอ้า
เครียดคัก เบิ่งแหน่ โอ้ย บัดยามเห็นหน้าเขา บัดยามพ้อหน้าเฮานั่นนะ เครียดหน้าคู่มื้อ คู่มื้อ คู่มื้อ บัดยามคุยนำเฮานั่นน่ะ บัดผ่านหน้าบ้านเขาจักแม่นอีหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ ยิ้มได้คักได้แน่ จนแข้วนี่ ปากจนสิฉีกเบิดแล้ว ยิ้มหยังกะด้อกะเดี้ยแท้
โอ้ย ก็สิพิจารณา ก็สิพิจารณาซอมเบิ่งกันปานนั้นบ่
ซอมแล้วเนาะ มันเห็นซุมื้อแหม สิบ่ให้ข่อยซอมได้จั่งใด โอ้ ถ้าข่อยเห็นเด้ ข่อยยังค่อยเว้า คันข่อยบ่เห็นข่อยสิเว้าได้จั่งใดเจ้าว่า
โอ้ย เอ้า สิขึ้นบ่บัดเนี่ย
บ่ บ่ไป ข่อยเครียดแฮง ข่อยบ่ไปดอก เจ้าไปผู้เดียวโลด
ฮะ
เจ้าไปผู้เดียวโลด
ให้ไปผู้เดียวติ
เออ กลับโลดบ้าน ข่อยบ่กลับดอก ข่อยสิอยู่นี่ ข่อยสินอนอยู่นี่
ไปก็ไปซั่น
บ่ไป จั่งใดข่อยก็บ่ไปดอก ไปโลด เจ้าไปผู้เดียวโลด
ไปแล้วเด้อ
เออ ไปเลย
เออ
ข่อยบ่ง้อเจ้าพร้อม
เอา ซั่นไปแล้วเด้อ